สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam ยี่สิบสาม Example for your way นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Payday สอง แล้วก็ยังอยู่กับผู้เล่นคนเดิมครับ EILFORDz นะครับ ยังมีผู้เล่นเพิ่มมาอีกคนนึงนะ คนร่วม co-op กับเราคุณสตังค์สวัสดีครับผม
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา stealth กันนะครับ ในด่านโกดังนะฮะของเกม Payday สอง นะครับ ด่านนี้ได้ตังค์เยอะมากๆเลย เพียงแต่ว่าเราต้อง stealth กันให้ดีหน่อย และด่านนี้มันบังคับให้ stealth only เท่านั้นนะครับ ไม่มียิงบู๊นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมา stealth ให้ดูกันนะว่า stealth กันยังไงบ้างด่านนี้นะฮะโอเค
อืม
ลองไปกันเลยครับแป๊บก็ให้ ก็
อืม
อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมไปนะครับ ก็แล้วแต่เอาจริงๆ ถ้าไม่ไม่มีอุปกรณ์เลยก็ได้ มันไม่ได้ใช้อะไรมาก ส่วนมากที่ต้องใช้นี่จะเป็น assist เสียมากกว่านะครับ
ครับ
ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะมี thermal fade นะครับ เอาไว้เผาลูกกรงเหล็กนะ body bag เอาไว้เก็บถุงศพเพิ่ม หรือถ้าโชคดีมีเวลาเราจะใช้ bag zipline ด้วยนะครับ ของในโกดังทั้งหมดมันจะมี สิบสอง ชิ้นนะ ชุดเกราะอีก สี่ เป็น สิบหก นะฮะ เท่ากับว่าในโกดังทั้งหมดเนี่ยมี สิบหก ผมไม่ได้รวมด้านนอกที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์สีแดงนะ ตู้คอนเทนเนอร์สีแดงมันจะมีอื่นๆขึ้นมาอีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ชิ้น ผมไม่ได้นับนะว่าคอนเทนเนอร์สีแดงมีกี่ชิ้น แต่ว่าผมจะเก็บเฉพาะในโกดังกับในเซฟแล้วกันนะครับ ด้านนอกจะไม่เก็บนะ โอเคเริ่มกันเลยฮะ
ครับ
แงบก็ให้ แต่งตัวให้มัน stealth กันสุดๆไปเบย
<laughs>
ไป หยิบไอ้นี่ก่อน
อืม ไป
อุปกรณ์เผานะฮะ ปุ๊บ หยิบไปขวดหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ผมก็ up skill ที่ว่าสามารถเก็บถุงศพติดตัวได้ถึงสามถุงมาแล้วนะ ก็เลยมาหยิบถุงศพตรงนี้เพิ่มอีกถุงหนึ่ง นะครับ
อืม ไม่แต่ผมเอาไอ้ถุงศพมานะ
อะไร เอาอ๋อ เอากระเป๋าถุงศพมา
อืมผมไม่ได้แจมมา
โอเคโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เพราะ ไม่ค่อยได้ใช้นะ
ไม่ค่อยได้ใช้อะแจมเอาจริงๆแมตช์นี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
อืม
ส่วนมากจะถุงศพเนี่ยแหละ แพ็คศพคนธรรมดาใช่ไหม ศพยามอะไรอย่างนี้ทุกอย่าง
อืม
อันนี้เราจะขึ้นไปทางด้านบนกันนะฮะ บุกเข้าไปทางดาดฟ้ากัน เพื่อให้เข้าห้อง security room ได้เร็วที่สุดนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยกระดึ๊บขึ้นมา
อย่านะอย่าเพิ่งหันมานะอย่านะ <laughs> ไม่เอา
ปึ๊บ แล้วก็โดดข้ามมานะครับ
อืม อื้อหื
อืมดีไม่ร่วงด้วยเอาไป
อ นึกว่าจะ นึกว่าจะลื่นพลืด
<laughs>
<laughs> เหยียบแล้วพรึบหน้ากระแทก
หน้าทิ่มเลยนะ ก็ไอ้ระเบิด ซี โฟร์ ที่ผมพกมาเนี่ย มันสามารถปรับเป็น sensor mode ได้นะ ก็กดทีนึงมันจะเป็นเลเซอร์สีฟ้าเนี่ยคือ sensor mode นะครับ เวลามียามเยิมเดินผ่านมาเนี่ย มันก็จะเตือนว่า อ๋อเนี่ยมียามเดินผ่านมาตรงนี้ตรงนี้นะ อืม โอเค ก็ดี ดีสำหรับเรานะฮะ
ไปไปไป
เอาละครับเดี๋ยวเช็คของก่อน ซ้ายมือมีแฉลงตังหยิบแฉลงได้เลยฮะซ้ายมือ เอ้ย
ครับสักครู่
ตังถอยตังถอยตังถอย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  อ้าวตังอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างบนโอเค
ฮะยังยังผมอยู่ข้างบนแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่นึกว่าตามหลังมาแล้วอะไรอย่างงี้มันขึ้นมาแล้วระวัง
ยัง
อืม นี่ฮะเดินผ่านอ้าวแม่งไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ย อืมนะเดินผ่านเลเซอร์เลเซอร์ก็จะตืดๆนะฮะเลเซอร์จะเตือนว่าอ๋อนี่มียามเดินผ่านมานะโอเค
อะไรอะไรอะไร
เราก็บุกเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะลงด้านล่างตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะลงด้านล่างแล้วกัน
มันไม่มา อืม
ดึบ
แล้วแล้วผมอะอยู่นี่ก่อนนะ
เอะ เดี๋ยว มาด้วยกันก็ได้มาหรือไง
โอเคโอเคโอ้
มาด้วยกันแหละ
เจ็บ
เจ็บ อะไรงั้นประตูตัวนี้จะเป็นประตูห้องซ้ายมือซึ่งห้องนี้จะไม่ค่อยมีคนหรอกนะครับถ้าถ้าจะมีก็มีอยู่คนหนึ่งเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยไอ้ไอ้คนนั้นเดินขึ้นไปละ
อืม ตึ๊ดอีกแล้ว
อ่ะอ่ะหยุดหยุดไอ้เหี้ยไม่ขึ้นด้วยเดินกลับ กวนตีนนะเนี่ยเราเอาละ
เออ
ห้องนี้ที่ต้องมาเช็คเพราะว่ามันจะมีตู้เซิร์ฟเวอร์อยู่ครับนี่ตรงนี้เนาะมันอาจจะอยู่ตรงนี้หรือถ้าไม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็จะไปอยู่นู่นเลยครับห้อง security room อยู่ตรงนู้นเลย
อ๋อห้องนี้ไม่มีอะ
ห้องนี้มีมีนั่นไง
เอ้ยมีมีมีอะเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์
นั่นไงถอดเลยถอดเลย แล้วก็
อืม
ดูด้วยแล้วกันว่าภาพผมภาพเขียนหรือกล่องของต่างๆมีหรือเปล่าอยู่ตรงไหนนะฮะ มากันแหละ
ผมควรจะโรยในเรือเลยไหมเนี่ย
หืม ไม่ได้ฮะถ้าทิ้งไปไม่ได้เพราะว่าข้างล่างเนี่ยไม่มีทางลงเห็นไหม
อยู่ใกล้ๆนะเอาละ อ๋อ
ตกไปแอกเลย
โอเคงั้นถือติดตัวก่อน
นะครับ ถือแพ็คติดตัวไว้ก่อน เดี๋ยวจะรอจะรอยามให้เขาเดินหลบๆไปก่อนแล้วก็เราก็จะเข้าห้อง security room เข้าห้อง security room ให้ได้ก่อนเพื่อที่ว่า จะได้หมดปัญหาเรื่องกล้องวงจรปิดนะครับ
ครับ
คนนี้ไม่ยืนนิ่งเลยไหม
อืม
ก็เนี่ยถ้ามียามยืนขวางเลยอะไรไม่สามารถไปได้กระโดดลงมาด้านข้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไขข้างๆเนี้ยเพื่อที่ว่า เนี่ยยามเดินไปนู่นแหละ ไขเพื่อที่จะมองว่าเอ๊ะยามมันไปตรงไหนบ้างนะไขมองแอบมองตรงเนี้ยไขได้นะ
อืม ใคร
ยามยามยามเอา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 เดินมาไอสัตว์อย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะเดินมาเดินมาเอาหน้าชิดประตูนึกว่าจะเปิด ถอยให้เร็วเลยอะ
ระวังกล้องนะ
ครับผมมีกล้องข้างบนหัวแล้วด้วยนะเราต้องระวัง กล้องในเดดวิดเรายิงทำลายไม่ได้นะครับก็อย่างที่รู้กันก็ต้องหลบอย่างเดียวแล้วไม่ก็ลูปมันเอานะฮะ โอเคเหมือน
เดี๋ยวผมดูหลังให้
เหมือนมันจะเดินลงไปแล้วมั้งนะ หรือเปล่า ชวบ โอเค ลงครัชลงครัช
ไปไปไป
ลงครัชกระดึบมาเร็วๆเลย อี โห
ไปแล้วกำลังไปอยู่ จะเข้าได้ไหมนะ อุบะตอบเลยพี่รถ
เออ มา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  กระดึบมากระดึบมา ข้างหลังตังตัวหนึ่งคนอะยามยามไม่ใช่คน เพิ่งขึ้นมาเหมือนกันวะ เอาละครับ เราแพ็คศพได้เลยนะเพราะว่าเรา
เฟี้ยวเฟี้ยว
มีถุงศพมาใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็เลือกแล้วกันว่าตรงไหนจะแพ็คตรงไหนไม่แพ็ค
ครับ
แต่ส่วนมากแพ็คให้แพ็คเป็นศพยามไว้คนธรรมดาให้จับเป็น ก็จะง่ายกว่า
มีคนขึ้นเรื่องบันไดมีคนขึ้นบันได
อ่ะงัดทันปะวะ
ไม่รู้ยามหรือเปล่า
ยาม
อะไรงัดทันทันทัน
ไม่พี่งัดช้าได้ไง
ถ้ามาเดี๋ยวผมยิงไง
อีอีอีทันทันทันเอาละ
ไม่เห็นไม่เห็น ยามเช็คดังเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็
ครับผม
นี่เลย
ก็ปลอดภัยแล้ว ล่วงไปซะ
เดี๋ยวผมตอบเองเดี๋ยวผมตอบเอง
โอเค โอเค พอเลยฮะ แล้วก็แพ็คศพได้เลยนะตัง
ครับผม
โอเคครับ แล้วตังก็หยิบการ์ดตรงนี้ไปเลย
สีการพี่เก็บเลยก็ได้
ตังเก็บการ์ดเลยที่พี่ไปเก็บเอาข้างนอก
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
หาข้างนอกเอาอีกที จะได้ง่ายกว่า นะ ชะแลงก็หยิบนะครับ ตรงนี้ฮะ ที่แรกเลยที่ควร ที่ควรจะมี คือมันจะสุ่มนะว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนั้นก็คือที่แรกที่ควรจะมีตรงนี้หยิบไปแล้วนะฮะ แล้วก็ อ่า คนธรรมดามีการ์ดขึ้นมา สวยเลย เสื้อส้ม บุรุษเสื้อส้มขึ้นมาแล้ว ดี ไอ
เยี่ยม้
การ์ดจะอยู่กับยามในห้อง security เนี่ย หนึ่ง ชัวร์ๆเลยฮะ หนึ่ง แล้วก็อยู่กับหัวหน้าช่างเสื้อส้มคนนี้อีกหนึ่งนะครับ แต่ถ้า เป็นยามคนที่เหลือ คือมันจะสุ่มแล้วว่ามีไม่มีนะครับ แล้วแต่ โอเค มันมาแล้วอ่ะ มันมันเริ่มจะส่งกำลังเสริมมาละ เราต้องรีบแล้วตัง
อืม
What's that noise ไปละไปละ ดึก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 คีย์การ์ดมานี่
นั่งลง
เอาไอ้นี่เก็บดิ เออ เอ้า เก็บ เออ
มาแล้วฮอ
นั่นการ์ดตรงนี้ ใช่แล้วครับ พอมาแล้ว แปะแป๊บ ปึ๊บ เป็น sensor mode งัดแป๊บ มีอะไรไหม โอ้โห นี่ไง ตุ๊กตาพันปีนี่ไงตังในกล่องเนี่ย
ไหนอ๋อโอ้โห
นี่ หนักเหี้ย
พันปีเป็นงี้เหรอ อะไรเสียงเสียงอะไร
อุ้ยยามขึ้นมา ชิปู
ว่า
นั่นไงใช่ปะใช่ปะไอ้เหี้ยขึ้นมาจริงด้วย หลบเร็ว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 
แอบแอบแอบ
แป๊บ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 
เบาๆเบาๆ
เอาไอ้เหี้ยหลังติด
ติดติดแล้วติดติดแล้ว
หลังติด เอาไอ้เหี้ยข้างๆติดดิโอ้หลบ
มาแล้ว
หลบซ้ายหลบขวาหลบยังไง
คนละตัวปะล่ะคนละตัวปะล่ะอ๋อ
เดี๋ยวหลบได้อยู่หลบได้อยู่นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 
ตั้งหลบเข้าไปข้างหลังเลยตังหลังสุดเลยเออ
เอ้ยเหี้ยมึงเดินมางี้เหรอต้องยิงนะ
เดินมาเดินมาเออ นิ่งไว้ก่อน ซัดเลยเออ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องยิง
อะไรอะไรตอบวอลไปฮะ แล้วก็ แพ็คศพเอาศพไปเก็บนะฮะ
ครับครับ ไอ้ยามในห้องนะพี่เก็บยัง
ยังยังปล่อยไว้ก่อนมันนิ่งไงยังอยู่ในห้องเราทิ้งมันไว้ก่อน
เหรอ
ยามคนไหนนิ่งๆเราทิ้งได้ทิ้งมันไว้ก่อนนะฮะ เพื่อการบูดอย่างน้อยไม่เป็นปัญหากับเรา นะครับโอเค
ไอ้เหี้ยยามตรงนั้นมา
ตรงไหนมาตรงไหนมาแพ็คศพทันเปล่า
นั่นนั่นนั่นผมแพ็คทันแต่มันมาอีกแล้วเอาถอยไปละถอยไปละ
เออไปละไปละ ไอ้ที่เดินทะลุ อือหือหยิบของก่อน
ไม่ เฮ้ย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  เออเฮ้ยเฮ้ยของเดี๋ยว
ไปตังกระดึบมากระดึบมา
เดี๋ยวกระดึบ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 
กระดึบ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 
อย่านะอย่าเห็นนะอย่าเห็น
มันก็ระวังระวังประตูประตูเนี้ยประตูนี้มันก็มองมองเหมือนกัน
ในห้องนี้ไม่เห็นอ่ะ เฮ้ยเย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 ้ยไปแล้ว
เออเอาของไปเก็บไป
ไปแล้ว
นั่นแหละ อืม
อ่ะอยู่คนนั้นหมด
เอาตังแบกแบกเซิร์ฟเวอร์ให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ไปขนชิ้นอื่นอีก
ได้ได้ได้ งั้นผมอยู่ในห้องนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปพร้อมกันเลยไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค reload
เออเดี๋ยวเราคิดรีบเคลียร์ชั้นสามให้หมดนะแผนก็คือเราจะเคลียร์ชั้นสามให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ไปชั้นอื่นนั่นเอง นะครับเพราะว่าชั้นสามเนี่ยถ้าโชคร้ายคือมันจะมีพวกด้านบนโรยตัวลงมาอีก นะครับพวกกำลังเสริมจากทางอากาศของมันเนี่ยมามาอีก
อืม
ทีหนึ่ง นะครับซึ่งเราจะไม่รอช้าในการ หนีจากที่นี่นะไม่อยู่ใกล้ๆมัน เนี่ยตรงนี้มี crowbar อันหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเก็บ
ข้างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นโซนที่สองนะที่จะมี crowbar นะเก็บซะ ผมเก็บ painting ก่อนปึ๊บ ไปตามตามมา นี่ได้ภาพมาอีกอันนึงสวยมากเบย
ไปแล้ว
ใช้กล่องเป็นเครื่องกำบังนะหลบมาเรื่อยๆ ก็มีโคเคนกับ artifact เดี๋ยวเราขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วน่าจะหมดนะ
อือฮึ ไปลงฮะจะไปชั้นสามกัน
ลงจากชั้นสามไปชั้นสอง
อ๋อ
เราในชั้นสามตอนนี้เอาจริงๆชั้นที่เราอยู่เนี่ยคือชั้นหนึ่งแหละที่ที่พี่อยู่ตอนนี้ชั้นหนึ่งเออแต่มันจะมีชั้นใต้ดินด้วยไงพี่ก็เลยเรียกชั้นใต้ดินว่าเป็นชั้นที่หนึ่งแทน
อ๋อ เหรอ
อืม
อ๋อ
จะได้ไม่สับสนเอาของไปลงเลยฮะแล้วเดี๋ยว ทางไปหยิบโคเคน มันจะมีโคเคนอยู่
แล็บ
เดี๋ยวพี่หยิบมาให้ก็ได้โคเคนเนี่ย
โอเค อ๋อ
จะได้จะได้
เดี๋ยวผมหยิบของข้างล่างเลยไหมอ๋อหมดแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีสองชิ้นข้างบนเนี่ย ตังมาแบกช่วยพี่แบกโคเคนลงไปหน่อย
โอเคโอเค
ของเบาๆ อันนี้ฮะชิ้นเนี่ย แอปนี่ artifact จะหนักมากหนักแบบวิ่งนั่นลากได้อย่างเดียวอะ
อืม
เดินไม่ได้
พันโอ้
เอาเอามีคนธรรมดาคนธรรมดาฮะ
มันเดินเหรอ
ในช่างธรรมดาแต่ว่าเออหนัก
อ๋อ
artifact ชิบหายเลย เนี่ยฮะ artifact มันจะ
แล้ว แล้ว
จะ alert
แล้วยังต้องย่อตัวด้วยนะ
เดี๋ยวต้องย่อตัวอีกนะฮะเอาไปไป ลองดูไว้ฮะค่อยๆขนไป
คนลำบาก
ใช่ใช่ พลึบลงไปเอาละ คนธรรมดาเดินลงมา เนี่ยตังช่วยหยิบเลยโคเคนอาวุธอะไรหยิบได้หมดเลย แล้วก็ขนลงไปเออ กล่องนี้ไม่มีอะไรอีก
ลึบหมดยังหมดแล้ว
อาวุธ ปึ๊บ ล่างไม่ไปยุ่งแล้วกัน เอ๊ะตังตังยามมาหลบก่อนฮะ
แล้วละ
ใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้พี่เห็นไฟแวบๆนี่ไงจริงด้วย
ไม่รู้ไปไหนแล้วนั่นไง
นี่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 มาร์กแดงๆให้ละเออ
เออ หัวเราะเสียงดัง
พอเรายังแม่งรู้นะเดินมาเช็คกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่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 
บอกหัวเราะดังเหรอเดินมาเช็ค
ไปแล้วไปแล้วไปยืน
เดี๋ยวแปะ แปะไอ้นี่ไว้นะเพื่อกันว่ามีใครเข้ามาเราจะได้เห็นนะครับ
อ๋อมันขึ้นไปข้างบน
ก็พยายามแปะไว้ตามจุดที่ผมแปะเนี่ยนะ เพื่อว่ากันมันเข้ามานั่นเองนะ
ผมเปิดตู้ก่อนนะ ดูก่อนว่าตู้มีอะไรบ้าง
ดูตามตู้ว่ามีอะไรเปล่าที่มันมีของนะครับตามตู้เอ้ยเหี้ยยามมาหลบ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 คนธรรมดาคนธรรมดาเดินมา
อ้าแล้วผมจะหลบตรงไหน
ไม่ใช่ยาม
ชิบหาย
แฟบหยิบมันนี่แบ็คนะฮะตรงนี้ก็เป็นที่ที่สามที่จะมีโคบานะฮะผมก็บอกไปเรื่อยๆนะว่าตรงไหนมีบ้าง มียามเดินลงมาจากชั้นบนด้วยแต่ว่ายังครับยังยังนิ่งอยู่
ไม่รู้ ผมอยู่บริเวณท่อ
อ้าวไอ้เหี้ยหมดแล้วไม่ไอ้นี่ผมหมดแล้วว่ะกำ
อะไร
ระเบิด ที่จะติดเซ็นเซอร์แต่ไม่เป็นไรลืมดู ลืมดูว่ามันเหลือกี่อันมัวแต่ ถอดวาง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 ตามจุด แล้วก็โอเคละตอนนี้ก็คร่าวๆแล้วก็กันได้บางส่วนแล้วนะ เออตังเมื่อตะกี้พี่ไม่ได้ดูอ่ะในลูกกรงสีเหลืองชั้นบนมันมีอะไรปะ
อ๋อเหรอผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันอะ
ไม่เป็นไรนะโอเค
พอดีไม่ได้ผ่านนะ
ก่อนแล้วกัน ผ่านแหละแต่แต่เราไม่ได้ดูทั้งคู่เลยไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
เอาละตอนนี้เราก็มาค้นด้านในโกดังกันก่อนนะฮะจะมีทั้งหมดสิบสองชิ้นนะครับในโกดังโดยที่โดยที่ไม่เปิดเซฟเนี่ยนะจะมีสิบสองชิ้นเป็นอย่างน้อยนะยังไงมันก็มีให้อยู่แล้วชัวร์ๆเลยคือสิบสองชิ้น
ครับ ผมว่า
นะครับ
ยัง ยังไงก็ผ่านเลยอะ
ยังไงก็ผ่านเลยไม่จำเป็นต้องเปิดเซฟผ่านได้เลยอะไรเงี้ย
<laughs> สิบสองชิ้น
ถึงจะโหมดยากสุดเดดวิกก็เถอะนะ
แต่ต้องระวังยามข้างบนด้วย
ครับ นั่งเดินไปดูฝั่งนู้นฮะเอาชะแลงงัดกล่องดูเจออะไรบ้าง แล้วก็หากล่องบางทีเป็นกล่องเงินวางอยู่เหลี่ยมๆดำๆอย่างนี้ก็มีนะ ฝั่งของสตางค์ประมาณสามกล่องได้มั้งครับ
อืมครับ
ลองเสิร์ชดูว่ามีอะไรบ้าง แอบโค้กเพียบ
อืม
อันนี้
วัดวัดวัดอ๋อ
แน่ mark ไว้ mark ไว้นะเราจะได้รู้ว่าอ๋ออยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้จะได้หลบ
อุ้ย
ถูกหลบทันนะ
เดี๋ยวนี้พันปีเหรอเนี่ย
อะไรเงี้ยเจอไหมตุ๊กตาพันปี
โอ้โห เฮ้ยทำไมผมเจออีกแล้วอ่ะ
ไอ้ตุ๊กตาพันปีอะไร
จะจะจะมีกี่ตัวพันปีอ่ะ
อืม มันแล้วแต่ฮะบางทีก็มีให้
อ๋อ
ถ้าซวยเหี้ยๆเลยคือทุกกล่องเป็นตุ๊กตาพันปีหมดแต่มันนี่เจออีกตัวละ <laughs> ไอสัตว์ไม่น่าพูดเลย
เฮ้ย
สามตัวนี่แบกกันหัวโยกอ่ะ
แต่มันได้เป็นล้านเลยเหรอ
เนี่ยตัวละล้านครับผม
โอ้โห
อื มคุ้มอยู่คุ้มอยู่
ปิ้วโยนลงไป
ไม่หนักที่สายเลยว่ะจริง
โคตรหนักอ่ะ
คนธรรมดาเดินออกมาด้วยแม่ ตังโยนไม่ลงรูนะเออ
เอาเหรอ
เออพี่ก็โยนไม่ลงไอ้เหี้ยยังหนักอ่ะแม่งไม่โลไม่โลตัวไม่กิ้งเลยอ่ะ
ครับ มันหนัก อืมโยนปุ๊บแตะ
เออ เออให้ตายเถอะกว่ามันจะนั่นเอาละ
หมดแล้วมั้งหมดหรือยังเอ้ยอะไรวะเฮ้ยเคียคนคน
เฮ้ยนั่ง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  คนเอามันหมอบเอามันหมอบไม่นั่นก็ยิงห่อศพเลยเพราะเรามีถุงมาใช่ปะล่ะ ห่อศพเลยก็ดีนะเพราะเดี๋ยวยามใครเดินมาเจอ แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ในท่อได้เลยฮะ
โอเค
ถ้าคนไม่ต้องตอบวอลเนอะอันนี้ก็เป็นเบสที่เราพอจะรู้ๆกันแล้วนะ
อืมฮึ
โอเค มองมองหา นับก่อนดีกว่า เดี๋ยวลงไปนับกันดีกว่า ข้างล่างเราได้กี่ถุงแล้วตัง
นั่นดิเราก็ไม่ได้นับเลย
เดี๋ยวตังลงไปนับแล้วกันนะ เอาเอาศพลงไปทิ้งแล้วก็นับหน่อยว่ากี่ถุง
โอเค
นะครับ จะได้รู้ยอดว่าเออนี่อันนี้ตรงนี้มีโค้ก เห็นไหมฮะ มันจะซ่อนอยู่ตามตู้ล็อกเกอร์นี่ก็มีนะครับ ต้องดูดีๆ ผมมาผมเจอ อันหนึ่งเลยเนี่ยฮะ นับแล้วกันว่ากี่ถุง
หนึ่งถุง
พอครบยอดแล้วเราจะได้ขนสิบสองถุงก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาเอาซามูไรอะไรเงี้ย
สอง
แต่ถ้าไม่ครบเราก็คงจำเป็นต้องเอาอย่างอื่นไปก่อน มียามหนึ่งคนว่ะ เอีย เราฆ่ายามกันไปกี่คนแล้วเนี่ย ไม่ได้นับด้วยนะ เออ ผมจะบอกว่าถ้าเราฆ่ายามใช่ไหม สมมติฆ่าไปหนึ่งคนเราก็พิมพ์อย่างนี้นะ สี่อะไรเงี้ย จะได้รู้ว่าอันนี้ฆ่าไปหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย คนสมมติเราฆ่าไปสองคนแล้วมั้งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ สองสี่
ครับ
ใช่ไหมเราฆ่ายามไปสองคนเนาะ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ถุงเหรอ
ถ้าเกิดไม่ อืมสิบไม่ไม่สิบสิบสิบสี่รวมไอ้รูปด้วย เป็นสิบสี่
รูป รูปไหน
อืมรูปไอ้รูปไงที่พี่แบกมาคมๆอ่ะ
อ๋อ เอาเอาทั้งหมดอะกระเป๋าเขาด้านล่างเท่าไหร่สิบสี่กระเป๋าแล้ว
ก็ก็ก็สิบสามสิบสามกระเป๋าสิบสาม
อ๋อ รวมสิบสี่ โอเคฮะ
ถ้าเกิดไม่รวมรูปอืมถ้ารวมรูปก็เป็นสิบสี่
โอเคโอเคโอ้ เห็นไหมแต่ว่านี่ก็เกินทะลุยอดที่เราต้องการแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเอาวอลอีกนะฮะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูด้านบนก่อน เดี๋ยวเราเก็บยามขวามือนี่ก่อนดีกว่าตัง
เหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
มันจะมี skill ของมือปืนนะฮะ ยืนนิ่งๆ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ ยืนนิ่งๆ สามจุดห้า วิ แล้วมันจะ mark สิบเมตรรอบๆตัว หนึ่ง สองสาม
บ้า
มานับดู ปึ๊บ อ่า แล้วก็ mark แล้วขวามือมีหนึ่งคน ด้านบนไม่มีคนนะคร่าวๆ งั้นเดี๋ยวพี่ยิงคนนี้แล้วเดี๋ยวตังตอบวอลโอเคนะ
อ๋อโอเค
โอเค แลบหน้าหงาย
ครับ
โอเคครับ แล้วถุงศพยังเหลือไหม
เหลือเหลือเหลือ
โอเค เหลือก็แพ็คได้เลย นี่โชคดีนะ
ผมมีถุงศพสำรองมาอีกอะ
เพราะว่า อ่า โอมาเพียบ ห่อคนได้มากมาย ถ้าไอ้นี่นะครับ พูดถึงว่าถ้า คือเวลาเข้านาทีที่ห้า
เอาถุงศพวางใหม่พี่
นาทีที่สิบเนี่ย มันจะมีไอ้นี่มาด้วยครับ เขาเรียกว่า คนที่มัน เดี๋ยวไม่ใช่คนที่มัน มีกำลังเสริมมานั่นเอง บางทีมันจะส่งกำลังเสริมมาสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่ บางทีไม่ได้ส่ง บางทีไม่ได้ส่งมาอย่างแบบเนี้ย โชคดีมากที่มันไม่ได้ส่งมานะครับ มีคีย์การ์ดตกป่ะหรือไม่มีละ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเค ดิวเงียบ ถ้าใครมีดิวเงียบใช้ดิวเงียบก็ได้นะ ยามจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเดินมาเห็นมันก็ alert เลยนะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องดิวดีๆดูด้วยว่ายามจะเดินมาเห็นหรือเปล่า
ครับ
อย่างตรงจุดนี้ผมโคตรอยากดิวเลย แต่ว่ามันมียามอยู่ด้านหลังนี่ ถูกไหม ผมก็ไม่อยากเสี่ยง
อืม
นะครับ ก็จะไม่ดิว ของในกล่องนี้มันมีอยู่ของอยู่ในเนี้ย บางทีเปิดมาอาจจะเป็นลังเปล่า เปิดมาอาจจะมีของก็ได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือต้องสุ่มดูอีก นั่นเราไม่เสี่ยงแล้วกัน เพราะว่าของเราตอนนี้เกิน
ครับ
เกินยอดแล้ว ได้ตั้งสิบสี่อันแล้วนะครับ เราก็ไปนู่นเลย ไปยังวอลกันเลยดีกว่า สตางค์ไป
โอเค
เข้า safe กันนะฮะ ไปเอาเกราะกันดีกว่า นู่นนู่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวข้างบนเห็นปะวะ
นั่นเด็ ต้องเก็บก่อนนะเฮ้ยผมไปเก็บไปนั้นไหวปะกี่ตัวแล้วสองสามตัวมั้ง
<laughs> เดี๋ยวแล้ว กี่ถุงแล้ววะ เมื่อกี้สามแล้วเนี่ย
ก็
ใช่ไหม ใช่ป่าวะ
เราตอบไปแล้วสอง
ไอ้ถุงถุงใต้ดินนี่คนธรรมดาใช่ปะ
มีคนธรรมดาคนหนึ่งกับกับยาม
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงใต้ดินนี่คือธรรมดากับยาม
ใช่กับยามหนึ่ง
ธรรมดาแล้วก็ยามใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปนับข้างบนก่อนว่ามีมีเท่าไหร่ มีกี่ถุงนะฮะว่าเราฆ่าไปแล้วกี่กี่เท่าไหร่ คนธรรมดากับยาม อ่า แล้วก็ตรงจุดนี้มี โอ้หนึ่ง สอง สาม ครบแล้วว่ะ ใช่ปะ ใช่ไหม ครบยัง
มาดู
ข้างบนเรา เออ ครบแล้วแหละ เราข้ามมันไม่ได้ละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวอลแล้วเรานั่นเลยดีกว่า
แล้ว
หรือ หรือถ้าจะอันกันบูดว่าเผื่อคนตรงนี้เห็นนะครับ วิธีที่ดีที่สุดคือคุณไปขนของข้างล่างก่อนเอาให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ค่อยกลับมาขนเกาะซามูไร อันนี้ อันนี้จะเป็นวิธีที่ชัวร์ที่สุดละ
อืม
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขนของก่อนดีกว่าไป
ไป
นะครับ การขนของ
เราจะได้วิ่งวิ่งออก
ใช่ จะได้ถ้าพลาดปุ๊บจะได้วิ่งออกได้เลย ไม่เป็นปัญหานะฮะ ก็มันจะเป็นรั้วเหล็กลวดตะแกรงเหล็กอย่างเงี้ย ปิดไว้เราก็ต้องซื้อ thermal มาเผานะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เผาไปเรื่อยๆนะฮะ เผาเสร็จก็ตัดรูแล้วเราก็จะออกไปจากที่นี่กัน ขนของออก
คนละยิบระยับเลย
ใช่ สวยมาก สวยมากนะฮะตรงนี้
<laughs> อย่าแต่อะไรนะไฟเย็นน่ะ
<laughs> เออ วิ่ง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  เราขนไป เอาละ โอ้ weapon มันต้องตัดสองที่นะครับ thermal นะเงี้ย
ครับ
ก็ถ้า
ต้องซื้อนะ
คุณซื้อ zipline มาถูกไหม ซึ่ง zipline เนี้ยเราโชคร้ายหน่อย มันไปอยู่ข้างหลังนู้น จริงๆอาจจะเป็นโชคดีก็ได้นะ คือเราสามารถเอา zipline เนี่ยขนแล้วก็ออกไปได้เลย คือถ้า zipline มีสองที่นะครับ ที่ส่งมาเนี่ยมันจะมันจะสุ่มว่า spawn ตรงจุดไหน บนหลังคาถ้าเราส่งของไปมันก็จะไปตกลงตรงหลังคาด้านนอก เราก็ต้องขนจากด้านนอกเข้ารถอีกที แต่ถ้ามันเป็น zipline ด้านหลังหลังท่าเรือตรงเนี้ย เราส่ง zipline ของไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าเข้าคลังเลยนะฮะ ของก็จะเข้าเหมือนว่าของแบบเหมือนคนขนเสร็จแล้วเลยอ่ะ ไม่ต้องมาขนเข้ารถอีกนะฮะ มันขนข้ามแม่น้ำหายไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นไป โอเค มันนี้มันนี้ อันนี้ก็ขนของกันก่อนนะครับ ไป เออ มันจะมีคอนเทนเนอร์สีแดงด้านในอีกนะ
เนาะ อ๋อที่ว่ามีของไง
อืมใช่แล้ว ใช่แล้ว
แต่ว่าแม่งเสี่ยงไปต้องเก็บให้หมดอ่ะ
เสียงอะไร คือกันบูดก็คือเก็บให้หมดก่อนแล้วค่อยไปหยิบก็ได้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ต้องตอบ ตอบวอยอืม นี่เดินถือปืนมาช่วยเหรอ
ถ้าไม่นั่นเอาเจ๋งๆนะ วิธีการเก็บ เอ่อ ไอคอนเทนเนอร์สีแดงนะครับ เอาแบบเขาเรียกว่าอะไร กวาดให้หมดเลย คือไปกวาดด้านในไม่หมดก่อน อย่างเงี้ย อย่างที่ผมกวาดเนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ไปเอาชุด เอ่อ ซามูไรนั่นมาให้เรียบร้อย นะ ชุด ชุดโชกุนนะนะ หยิบให้หมดนะครับ เราก็จะเหลือเฉพาะด้านนอกถูกไหม เราก็ยิงรั้วเข้าไป แล้วก็ยิง ยิงยามแปะแจม แล้วก็ยิงยาม ยิงยามไปเรื่อยๆ ยิงยาม คือต้องมีแจมประมาณสักสี่ สี่ตัวนะ เพราะว่าของมันเป็นพวกของเบาๆ ของอย่างมันนี่อะไรเงี้ย มันนี่โค้กนะ ของที่อยู่ในตู้สีแดงอะนะ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ จะเจอพวกเป็นมันนี่กับโค้กซะมากกว่านะครับ เราก็จะสามารถหยิบแล้วก็โยนกันได้ไวๆ โยนกันได้ใกล้ๆเลย คือแบบหมาย อันนี้พูดถึงว่าไม่ได้แบบ stealth เข้าไปนะ หมายถึงแบบเข้าไปจังๆ แล้วก็โกยออกมาตรงๆเลยนะ ก็คือไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะยังไงรถเราก็ของครบของพร้อมออกแล้วนะฮะ ไอ้พวกตู้ของในตู้คอนเทนเนอร์สีแดงอันนี้เป็นโบนัสเฉยๆแค่นั้นเอง มันดี เวลายกของออกมานะครับ เอาของโยนมากองไว้แถบๆด้านหน้าเนี่ยที่ผมยิงเนี่ย อย่าเอามาวางไว้แถวนี้นะ ไม่เอานะ ถ้าจะวางด้านบนอ่ะ วางนี่เลย ชิดกำแพงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณวางด้านหน้า ด้านหน้าท่อเนี่ย คือตรงเนี้ยเป็นต้นไปนะ มันจะยามอ่ะ มัน มัน มันมีโอกาสที่จะเดินมาแล้วเห็น
มันยืนใกล้ไปพี่
นะครับแล้วมันจะ alert นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขนชุดเกราะซามูไรกัน ซึ่งหากเราเปิดประตู เอ่อ ชุดเกราะซามูไรชุด เอ่อ เปิดประตูเซฟนะฮะ แล้วมียามเดเลยเลยต่างเลยเลยเลย
ไม่ไม่ไม่ผมผมอยากรู้มันมีอะไร
อ๋อ เดินไปดู เดินไปดู มีอะไร
เอ้ามันมีให้เผาอีกเหรออ๋อแสดงมันไปทางอื่นได้
คือปกติมันจะไม่เผา มันจะสุ่มว่าเผาไม่เผา
อ๋อ
ถ้ามันไม่เผาเราสามารถลอบเข้าไปแล้วก็ไปหยิบตู้คอนเทนเนอร์สีแดงจากตรงนี้ก็ได้ฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อ
อืมขนลงท่ออะไรเงี้ยได้เหมือนกัน ไปฮะ เอาล่ะ เราจะมาหยิบเซฟกันนะครับ หยิบ เอ่อ ชุดเกราะซามูไรเนาะ ไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่คนพร้อมกันเลย
เอาไง เอาตังเสียบการ์ดก่อนเลยปุ๊บ การ์ดซามูไรเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยเราต้องภายในสิบวินะฮะ เสียบปุ๊บยัง
โอเคหนึ่งสองสาม
เสียบปุ๊บเสียบไป เสียบเลย ปุ๊บ โอเค ต้องรีบแล้วฮะ ไม่รู้มันจะเห็นเปล่า เอาวะเร่งด่วน
ไม่เห็นไม่เห็นเย็ด
เร่งด่วน เอาหัวมาก่อน เอาไม่ได้ ถอดอะไรมาเนี่ย
หัวหัวผมผมหยิบหัวแล้วแผลบ
ถอดหัว ถอดเกาะ ถอด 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 ออกให้เร็ว
ใส่ไปแล้วเนี่ยผมมาบอกแล้วใส่ไปเลยอะเป็นผมอะปุ๊บปุ๊บเดินปุ๊บก้องแกง
ใส่เดิน อืม
แบบทหารสมัยก่อนอะเออ
<laughs> ดัง alert เลยอะ
ยืนแบบกรึกกรึกกรึก
<laughs> โอเคครับ เราก็ครบกันแล้วนะฮะ สำหรับ อืม ตรงนี้
ยัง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 เหลืออันหนึ่ง
สี่ เนี่ยพี่แบกอยู่เนี่ย อ๋อ
โอเคครบละ
อ๋อ เอ๊ะ มันห้าชิ้นเหรอ เฮ้ย สี่เนี่ย เออ เกาะซามูไรสี่ชิ้นนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือ
อือหือ นี่ถ้าเล่นคนเดียวนะฮะ
เฮ้ยเย็น
เฟลเลย <laughs> เล่นคนเดียวเฟลได้เลยนะแบบนี้ ตกมาตายเลยไม่ต้องชุบกันเลยทีเดียว
บอกแล้วดู เคยขัดกันไหมเนี่ยลื่นเหลือ
แม่งลื่นตะไคร่เลย
ไอ้อย่างลื่นอ่ะ
นะฮะไป
เหยียบปุ๊บมันพลาดตกบันไดตาย
<laughs> ลื่นพลุด
<laughs> โคตรอนาถอะ
จบเลย สัตว์ stealth มาตั้งนานอะไรอย่างงี้ fail เลย
เออแบบ โอ้โห การวงนงวงในไว้เรียบร้อยเนี่ย
พอมาหยิบไปแล้วเกิน
พอกำลังลงบันไดก็ <laughs> ขนมาแล้ว
<laughs> หัวทิ่ม
หยิบปึ๊กเอือคอหักตายตายคาท่อไอ้
โคตรน่าสงสารนะให้ตาย
ยังขนาด
<laughs> ชีวิตอย่างแย่ให้ตายเลย
ปนไม่รอบคอบเลย
เอาไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บขึ้นมานะฮะ
นี่ขนไปนี่ไงเดี๋ยวผมมาโยนมาตรงนี้
อ๋อพี่ขนขึ้นรถเลยใช่ไหมโอเค
อ่า
ก็ใช้คนที่มีค่า concealment น้อยๆนะครับ ไม่ใช่ concealment concealment มากๆ direction leak น้อยๆนะ เอามาขนของนะครับ เพื่อที่ว่า ฉุกเฉินมีอะไรขึ้นมาเนี่ย จะได้แบบหลบสายตายามได้ไวๆหน่อย เพราะบางทียามมันแบบมันมองๆมาของมันแล้วแต่ มองไม่มองอะไรเงี้ยแล้วแต่มันนะฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง
จานจาน
ของสุดท้ายแล้วสินะ การ์ดครับการ์ด
ระวังไว้ด้วย ไปแล้วเดี๋ยวผมขนอันนี้
จึ๊บจึ๊บจึ๊บหืม
เดี๋ยวพี่ว่าก็กลับมาอีกรอบหนึ่งถุงสุดท้ายแหละ
ได้เลย นั่งไว้ให้มันนั่งไว้ปุ๊บ
ไปไปไปรอดแล้วรอดแล้วรวยรวย
แนบเข้าให้ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าเกินอ่ะ เกินสิบหกถุงอ่ะ สิบแปดถุงกันเลยทีเดียว
อื ม
เอาจริงๆมันยังทำได้อีกนะ
ละลาน
ยังมีอีกยี่สิบกว่าถุงเลยนะ เข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมีอยู่ในตาม
ใช่เหรออุบ้า
คอนเทนเนอร์สีแดงนั่นเองนะ เราสามารถไปหยิบได้นะ เข้าไปแล้วก็ไปโด
โอ้ย
แต่ว่า เออกลับเถอะ พอครับ เราไม่ไปยุ่งกับคอนเทนเนอร์ ผมเล่นทีไรผมจะไม่ไปยุ่งกับคอนเทนเนอร์สีแดงนะ ไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งเท่าไหร่ แต่เข้าไปคุณก็จะได้ตังค์เพิ่มนะครับ ก็ลองดูได้ แต่ผมเอาแค่นี้แหละ โอเค ขอบคุณมากครับผม
ครับ
เรียบร้อยนะ stealth ผ่านกันไปแล้วก็จะได้ achievement ต่างๆ
โอ
นานานะ
้เย่
เท่าไหร่เนี่ย ดูซิกี่บาท
อืมนั่นสิ ปึ๊บปึ๊บอืม
แต่ไปสิบล้าน
อ
สองล้านห้า
ืม
อืม
รวย
รวยครับ รวย รวย เอาละ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับ คุณสตางค์ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ